สวัสดีค่ะนะคะพี่ญาญ่าห้าสิบบวกไม่สะดวกแก่ค่ะวันนี้พี่ญาญ่ามาแบ่งปันเคล็ดลับความผอมเคล็ดลับหุ่นดีสุขภาพดีนะคะทำอย่างไรวันนี้มาในหัวข้อยิ่งทำยิ่งอ้วนลดน้ำหนักยากมากนะคะดูปากแม่นะยากมากถ้าใครทำแบบนี้อยู่นะคะถ้าใครทำแบบนี้อยู่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมทันทีเลยนะคะเพราะว่ามันจะไปทำให้เรานะคะอ้วนขึ้นและมันจะไม่ช่วยเราให้สุขภาพดีด้วยเพราะฉะนั้นนะคะเลิกทำดีที่สุดนะคะการที่เราจะหุ่นดีได้นะคะสุขภาพดีได้เริ่มจากที่ความสุขที่ใจก็คือความสุขในการกินความสุขในไลฟ์สไตล์ชีวิตความสุขในการออกกำลังกายทำอะไรแล้วทำด้วยความสุขสนุกมันจะทำให้เรานะคะทำได้นานขึ้นแล้วก็มีวินัยขึ้น นะถ้าเราทำแล้วรู้สึกอึดอัดรู้สึกเครียดงั้นเราเครียดคือเราอยากลดน้ำหนักมากเราเครียดยิ่งเครียดยิ่งหลั่งฮอร์โมนเครียดออกมานะคะทำให้ลดน้ำหนักยากนะคะพวกฮอร์โมนต่างๆที่มันทำให้เราเครียดเนี่ยนะมันจะไม่สามารถลดน้ำหนักได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความสุขในการกินมีความสุขในการดูแลตัวเองเราดูแลตัวเองเพราะว่าเรารักตัวเองเราดูแลตัวเองเพราะว่าเราอยากให้ตัวเองสุขภาพดีนะเพราะฉะนั้นให้เรารู้สึกว่า รู้สึกว่าเราผอมได้คนอื่นทำได้เราก็ทำได้นะเราสามารถที่จะสุขภาพดีได้นะคะอ้วนได้ก็ผอมได้นะคะสิ่งนี้เลยนะคะที่ทำให้เรายิ่งอ้วนเราอย่าทำนะคะหนึ่งเลยนะคะหนึ่ง สิ่งที่ทำให้เราอ้วนก็คือเราไม่กินผักกับพี่น้องเราไม่กินผักเลยนะคะ ทุกอาหารทุกมื้อนะคะกินทุกอย่างอะแต่ว่าเขี่ยผักออกทิ้งบางคนไม่แตะเลยตั้งแต่เด็กจนโตนะเขี่ยผักออกทิ้งนะคือไม่ยอมกินผัก นะไม่ยอมกินผักแต่ไปกินอ้าวชาที่ขับถ่ายอย่างเงี้ยบางคนก็คือไม่ยอมกินผักนะผักใบเขียวรู้ไหมคะว่าผักใบเขียวมันมีวิตามินเกลือแร่แล้วก็มีไฟเบอร์สูงมากนะคะมีไฟเบอร์สูงไม่พอนะคะแคลต่ำด้วยแคลอรี่ต่ำ มีประโยชน์มากมายและที่สำคัญมากไปกว่านั้นในผักมีเอนไซม์ที่ทำให้นะคะที่ทำให้ระบบเผาผลาญของเราดีทำให้ระบบลำไส้ของเราแข็งแรงลำไส้ดีเมื่อลำไส้ของเราดีนะคะทำงานมีประสิทธิภาพลำไส้ของเราก็จะขับสิ่งที่หมักหมมออกจากร่างกายเราได้แบบง่ายๆสารพิษสิ่งหมักหมมที่เรากินเข้าไปเขาจะขับออกมานะคะและทำให้เราสุขภาพดีระบบเผาผลาญก็จะดีขึ้นถ้าเรากินผักนะระบบเผาผลาญดีนะการทำงานระบบขับถ่ายดีและที่สำคัญมันยังทำให้เราอิ่มด้วยผิวพรรณดีเปล่งปลั่งเมื่อไหร่ที่สารพิษมันอยู่ในร่างกายเราน้อยนะคะเราถูกขับออกมาจากร่างกายของเรานะคะเราจะผิวสดใสเราจะผิวดีผิวเด็กนะคะเซลล์ของเราก็จะเด็กลงด้วยนะคะ นี่คือข้อหนึ่งเลยสาเหตุที่ทำไมคนยิ่งทำยิ่งอ้วนลดน้ำหนักยากก็คือหนึ่งไม่กินผักนะคะสองเลยในแต่ละวันดื่มน้ำน้อยมาก ในแต่ละวันดื่มน้ำน้อยมากนะดื่มน้ำไม่เพียงพอนะคะในแต่ละวันดื่มน้ำไม่เพียงพอ ดื่มน้ำน้อยมากนะเราควรดื่มน้ำนะคะแปดแก้วนะต่อวันหรือเราก็คือ สองถึงสาม ลิตรต่อวันค่ะทุกคนค่ะนะคะเทียบกับน้ำหนักนะพี่ญาญ่านะ พี่พี่ห้าสิบแปดกิโลน้ำหนักประมาณนี้พี่ญาญ่าจะดื่มสามลิตรเลยนะคะดื่มสามลิตรเลยนี่คือน้ำเดี๋ยวนะ ที่พี่ญาญ่าดื่มนะเขาก็จะมีบอกขีดบอกไว้เลยว่านะแปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงนะพอดื่มมันคือจิบระหว่างวันอะนะจิบระหว่างวันเนี่ยเขาจะมีขีดให้นะดื่มเสร็จแล้วมันหมดแล้วพี่ญาญ่าก็จะไป ไปเติมมันอีกเติมมันอีกรอบสองก็จะกลายเป็นสองลิตรสองลิตรก็บ่ายหนึ่งอ่ะลงมานะคะหลังจากนั้นก็ไปเติมอีกนะไปเติมอีกเป็นรอบที่สามก็ค่อยๆจิบนะคะหลังสองทุ่มพี่ญาญ่าก็จะไม่ดื่มน้ำแล้วเพราะว่าเราจะได้นอนหลับสบายเราจะได้ไม่ต้องตื่นขึ้นมาฉี่ถ้าเราดื่มน้ำตอนที่ตอนกลางคืนบ่อยๆเราจะลุกขึ้นมาฉี่แล้วก็มันจะรบกวนการทำงานของกรดฮอร์โมนของเรานะคะซึ่งจะเป็นตัวช่วยทำให้เราเผาผลาญนั่นคือสิ่งที่ พี่ญาญ่าทำนะคะเราควรดื่มน้ำระหว่างระหว่างวันนะคนที่ดื่มน้ำน้อยจะทำให้ตับอะทำงานหนักค่ะทุกคนคะตับของเราจะทำงานหนักเราไม่สามารถตับของเราจะไม่สามารถขับไขมันส่วนเกินที่มันอยู่ในร่างกายของเราที่มันอยู่ ช่วยให้ขับไขมันออกมาได้ยากนะคะและที่สำคัญทำให้ตับของเราทำงานยากขึ้นนะประสิทธิภาพในการทำงานมันก็จะลดลงเพราะฉะนั้นดื่มน้ำนะดื่มน้ำน้ำเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดน้ำหนักได้ดีมาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะน้ำช่วยได้นะถ้าเราไม่ดื่มน้ำเราก็ไม่สามารถขับสารพิษขับสิ่งต่างๆหรือช่วย ระบบเผาผลาญเนี่ยช่วยระบบเผาผลาญ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือน้ำเพราะฉะนั้นในแต่ละวันเราต้องจิบน้ำถ้าใครดื่มน้ำน้อยรับรองว่าลดน้ำหนักยากลดให้ตายก็ลดไม่ได้เพราะว่าไม่ดื่มน้ำน้ำคือตัวช่วยแต่บางคนไปดื่มน้ำที่มันผิดประเภทน่ะไปดื่มน้ำที่ มีน้ำหวานน้ำตาลยิ่งไปกระตุ้นอินซูลินนะเพราะฉะนั้นให้ดื่มน้ำเปล่า ดีที่สุดถูกนะคะหาหาง่ายบ้านเรานะคะถ้าเราไปดื่มน้ำน้ำอัดลมมันก็จะทำให้ท้องเราป่องทุกคนขานะแล้วก็จะทำให้ระบบต่างๆของเรามันไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นดื่มน้ำที่มันไม่มีน้ำตาลดีกว่าถ้ามีน้ำตาลมันไปกระตุ้นอินซูลินพอเรานะคะกินเรากินเราใช้พลังงานไม่หมดมันก็ไปสะสมเป็นไขมันส่วนเกินในร่างกายเนี่ยคือสาเหตุของคนที่ยิ่งทำยิ่งอ้วนลดน้ำหนักยากเพราะว่าดื่มน้ำน้อยในแต่ละวันต้องดื่มน้ำนะคะตื่นเช้ามาดื่มเลย หนึ่งถึงสอง แก้วนะคะอยาก เคล็ดลับที่อยากหุ่นดีก็คือก่อนที่เราจะทานข้าวให้ดื่มน้ำตามเอ้ยไม่ใช่ให้ดื่มน้ำก่อนหนึ่งแก้วก่อนที่จะทานข้าวดื่มน้ำก่อนหนึ่งแก้วสักสิบนาทีอย่างเงี้ยนะคะหรือนะคะถ้าเราไม่มีเวลาก็ดื่มก่อนเลยนะคะเพราะมันจะทำให้เราอิ่มแล้วก็ทำช่วยให้เรานะคะ อิ่มนานแล้วก็เผาผลาญดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องดื่มน้ำดื่มน้ำอย่างน้อย สองถึงสาม ลิตรต่อวันพี่ญาญ่าดื่มสามลิตรนะคะที่เห็นหุ่นดีนะดื่มสามลิตร ต่อวันเลยนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยค่ะข้อสามชอบกินอาหารดึก ชอบกินอาหารรอบดึกนะบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าฉันกินอาหารตอนเย็นที่มันดึกรอบดึกๆนะมันจะทำให้ฉันอิ่มท้องพอพออาหารเต็มท้องอิ่มแล้วมันก็จะนอนหลับสบายนะซึ่งเป็นการที่เราเข้าใจผิดมากๆเลยนะคะการที่เรากินอาหารรอบดึกนะคะมันจะทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยทำงานลดลงนะคะเพราะว่าการที่หลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพมันหลั่งน้อยคือหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาน้อยเพราะว่าเรากินนะเรากินรอบดึกนะเพราะฉะนั้นนะคะเราถ้าเป็นไปได้นะคะให้กินนะก่อนหกโมงเย็นหรือไม่เกินสองทุ่ม นะไม่เกินสองทุ่มจะทำให้ประสิทธิภาพในการเผาผลาญดีขึ้นค่ะนะแต่ถ้าเรากินรอบดึกแล้วเราเข้าใจว่าอุ้ยกินแล้วมันจะนอนหลับสบายนะเราเข้าใจผิดความจริงไม่ใช่เลยมันจะทำให้ร่างกายของเรา ขณะที่เรานอนหลับอะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาน้อยและก็ ไม่สามารถที่จะช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอได้ทั่วถึงอะทุกคนนะคะและก็หลั่งออกมาน้อยมากประสิทธิภาพในระบบเผาผลาญอาหารของเรามันก็ลดน้อยลงมันจึงทำเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงอ้วนยิ่งเราทำแบบนี้เราก็ยิ่งอ้วนนะทำบ่อยๆเข้ามันจะยิ่งอ้วนแล้วก็ลดน้ำหนักยากมากเพราะฉะนั้นนะไม่ทำสามสิ่งนี้มันจะช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ไวแล้วก็หุ่นดีขึ้น หุ่นดีขึ้นไวแล้วก็ที่สำคัญสุขภาพร่างกายของเราดีด้วยนะคะสุขภาพดีเป็นลาภอันประเสริฐกับทุกคนค่ะเราไม่สามารถที่จะไปจ้างใครให้มานอนป่วยแทนเราได้ที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองนะคะเราต้องเป็นสวที่มีประสิทธิภาพสวรุ่นใหม่จะต้องดูแลตัวเองรักสุขภาพนะคะเราจะไม่เป็นภาระลูกหลานนะคะเราจะทำให้ลูกหลานภูมิใจว่าอุ้ยปู่ย่าตายายของฉันโคตรแข็งแรงเลยนะโคตรเด็กเลยโคตรแข็งแรงนะเราจะทำให้เซลล์ของเราเด็กลงด้วยการที่เราดูแลตัวเองเลือกกินอาหารที่ดีนะคะเน้นกินโปรตีน อยากหุ่นสวยหุ่นดีอยากผอมเน้นกินโปรตีน อยากเพิ่มน้ำหนัก คนที่ผอมจ่อยมากๆคืออยากเพิ่มน้ำหนักก็ต้องกินโปรตีนหุ่นสวยหุ่นดีก็ต้องกินโปรตีนอยากมีกล้ามแข็งแรงก็ต้องกินโปรตีนค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าโปรตีนนะจะทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงจะไปทำให้เราอิ่มนานขึ้นประสิทธิภาพในระบบเผาผลาญของเราดีขึ้นจะทำให้เรานะคะสุขภาพดีลดน้ำหนักได้ง่ายสังเกตไหมคนที่กินน้อยจะหิวบ่อย เพราะว่าเขากินโปรตีนไม่ถึงการกินโปรตีนให้ถึงจะทำให้เราอิ่มนานเราจะไม่ไปทานจุกจิกเราก็จะหุ่นดีเราก็จะผอมไวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเน้นกินโปรตีนแล้วก็พวกผักหลากหลายผักใบเขียวมันจะทำให้เราสุขภาพดีแล้วก็นะคะนอนให้เพียงพอนะคะนอนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ สี่ถึงห้า ทุ่มเราควรเข้านอนได้แล้วเพราะว่านะคะมันจะทำให้โกรทฮอร์โมนหลั่งออกมาช่วงประมาณตีสองถ้าเรานอนหลับลึกนะคะร่างกายของเราเซลล์ต่างๆก็จะถูกซ่อมแซมทำให้เราเด็กลงทำให้เซลล์ของเรานะอายุเซลล์ของเราเด็กลงทำให้เราสุขภาพดีทำให้ระบบเผาผลาญเราดีระบบเผาผลาญดีหุ่นก็จะดีกินเยอะขนาดไหนก็ไม่อ้วนเพราะฉะนั้นอย่าอดค่ะถ้าเรายิ่งอดยิ่งกระตุ้นอินซูลินให้ทำงานนะคะมันจะไม่ไปช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกินของเราเลยเพราะฉะนั้น ต้องกินผักใครไม่กินผักก็ต้องกินผักนะคะช่วยในระบบเผาผลาญได้ดีและและระบบลำไส้นะคะแล้วก็สองเลยให้ดื่มน้ำ ดื่มน้ำ สองถึงสาม ลิตรต่อวันนะคะใครที่ไม่ชอบดื่มน้ำดื่มน้ำน้อยก็อ้วนนะคะลดน้ำหนักยากแล้วก็ไม่กินรอบดึกนะคะใครที่ชอบกินรอบดึกๆนะคะก็จะไปกระตุ้นอินซูลินแล้วก็ทำให้ระบบเผาผลาญของเราประสิทธิภาพในการทำงานแย่ลงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยากผอมอยากหุ่นดีไม่ทำสามสิ่งนี้รับรองนะคะหุ่นดีแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะพี่ญาญ่านะคะลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้มีสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลหุ่นเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะสามารถที่จะปรึกษาได้ฟรีนะคะสามารถ inbox พี่ญาญ่าได้นะคะไม่คิดเงินนะคะพี่ญาญ่ายินดีแนะนำนะยินดีแนะนำสุขภาพดีหุ่นดีลดไขมันให้ทุกคนให้เรานะคะผอมนะคะแล้วก็ไม่กลับมาอ้วนอีกนะคะเรากินแบบมีความสุขกินได้ทุกอย่างนะคะไม่อดก็ลดได้สำหรับพี่ญาญ่านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสนใจเข้ากลุ่มนะคะสนใจเข้ากลุ่มก็เข้าได้นะพี่ญาญ่ามีกลุ่มนะคะแนะนำให้เรานะคะลดน้ำหนักแล้วก็สุขภาพดีได้ตลอดปีตลอดชาติเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วค่ะ